ก็สวัสดีเพื่อนนะครับอยู่ผมจอในช่อง โซโล่สล๊อต ก่อนรับชมคลิปก็กดไลค์ Subscribe ติดตามช่องเป็นกำลังใจด้วยนะครับวันนี้เรามาเล่นเกมนี้ครับเพื่อนครับ Fury of Odin นะครับ Mega Way ของค่าย Pragmatic Play นะ ก็เดี๋ยวจัดกันเลยทุนมาที่ 50,000 นะ36,000ไม่พูดเยอะซื้อเลย มา สวยด้วย มีลาย เริ่มต้นแบบมีลายแบบนี้สวย ลายดี เปลี่ยนเป็น สวย คูณ4แล้วนะครับ คูณ5สวย สวย โอ้ย บวก2มาแบบนี้หมุนเพิ่ม หวานเจี๊ยบ ไม้นี้อาจจะแตกได้เลยครับ เต็มคาราเบล แต่ฟีเจอร์ไม่ลงเหรอวะ โอดินอะ ไม่มาจริงดิ เหรอวะ บอกสวยตั้งนานแม่งเกลือซะงั้น เอาใหม่เอาใหม่ ช่วงนี้เจ็บคอนะเลยพูดแบบว่าได้ไม่ค่อยเยอะนะครับเพื่อนๆนะ เติมเพิ่มก่อนนะรอแป๊บครับเพื่อนครับ
A few moments later.
มาอีก50,000เล่นไปเลย โอ้ยคอมโบไม่ดีเลยว่ะ โอ้โหนึกว่าได้ตัวผู้หญิง ตัวฟิลไม่มีเลยว่ะ เฮ้ยทำไมมันเกลือจังวะรอบเนี้ย โหเกลือมาก โอเคครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสู้ไม่ได้แล้วครับ